ปีกไก่ทอดซอสมะขาม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำปีกไก่ทอดซอสมะขามนะคะ สำหรับปีกไก่ทอดในซอสมะขาม ที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป สำหรับวัตถุดิบและส่วนผสมจะแจ้งไว้ที่ข้างล่างคลิปนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราเข้าครัวกันเลยค่ะ สำหรับการทำปีกไก่ทอดซอสมะขามเราจะมีอยู่ทั้งหมด 3 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะนำปีกไก่โรยเกลือ ใส่พริกไทย ใส่แป้งข้าวโพดค่ะ หลังจากนั้นเราจะคลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ให้เคลือบตัวปีกไก่เลยนะคะ เราจะคลุกทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเราจะนำไปทอดค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปทอดค่ะ เราจะใช้น้ำมันปาล์มนะคะ กระทะต้องร้อน น้ำมันต้องเดือดนะคะ แล้วใส่ปีกไก่ลงไปทีละชิ้น ค่อยๆวางทีละชิ้นนะคะ เพื่อจะให้ปีกไก่ของเราไม่เกาะ ไม่ติดกันนะคะ ระหว่างทอดเราจะคนปีกไก่ไปมานะคะ เพื่อจะได้ให้ปีกไก่ของเรากรอบและเหลืองสวยทั่วกันนะคะ ทอดให้ปีกไก่ของเราเป็นสีเหลืองทองนะคะ หลังจากนั้นตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำมัน จากนั้นเราก็พักไว้ค่ะ ค่ะ ระหว่างที่รอปีกไก่สะเด็ดน้ำมัน เราก็จะไปทำน้ำซอสนะคะ ขั้นตอนที่ 3 การทำน้ำซอส ใส่น้ำมะขามเปียก 3 ช้อนโต๊ะ ต่อด้วยน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว 3 ช้อนโต๊ะ เราจะใช้ 3 ช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ ใส่น้ำเปล่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลของเราละลาย เคี่ยวให้น้ำซอสของเรางวดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำปีกไก่ที่เราทอดไว้ลงมาคลุกกับน้ำซอสเลยค่ะ จากนั้นเราก็คลุกเคล้าให้ตัวน้ำซอสของเราเคลือบตัวปีกไก่ที่เราทอดไว้นะคะ คลุกให้ชุ่มเลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ สำหรับปีกไก่ในซอสมะขามของเรา เตรียมจานมาตักลงพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ตักลงจานแล้วราดน้ำซอสลงไปอีกนะคะ เพื่อจะได้ชุ่มๆใส่พริกทอด โรยด้วยหอมเจียว เป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ปีกไก่ทอดในซอสมะขาม ตั้งโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วค่ะ อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ